อ่าเราต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาพบกับผมแซลมอนกับ อาร์ แปด Plus อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แซลมาแจกเครดิตฟรีห้าสิบเครดิตครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับผม เพียงแค่ดูคลิปจนจบนะครับผมแซลจะสุ่มซิงทิ้งโค้ดไว้ในคลิปนะครับผมใครที่ได้โค้ดไปแล้วนำไปกรอกรับได้เลยนะครับผมห้าสิบเครดิตฟรี ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับผม ไปวันนี้เรามาอยู่กับเกม Ninja วี เอส Samurai ครับผมกับค่าย พี จี ฮะ เปิดแรกรางวัลก้อนโตมาสวยๆครับแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวันนี้พกมาห้าร้อยจะได้กลับไปทั้งหมดเท่าไหร่จากนินจา เกมเก่าเล่าใหม่ครับไม่ค่อยได้เข้ามาไหนๆก็เข้ามาแล้วขอแวะหน่อยแล้วกันเนาะ วายสวยฮะเต็มกระดานไปครับผมสองร้อยยี่สิบห้าดอกนี้เป็น ของนินจานะฮะ <coughs> สามอุ้ยนินจาคูณห้าแล้วดอกนี้สวยไหมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปครับรางวัลก้อนโตไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบฮะ ถือว่าไหลสวยอยู่นะ เออทำเป็นเล่นถือว่าไหลสวยอยู่นะครับผม ไปเกมนี้ไม่มีซื้อฟรีนะครับผมไป bet ห้าสิบไปอีกสามสิบหมุนฮะ และซามูไรลงดูดิสวยไม่สวยก็ดูเอาครับผมสำหรับใครที่อยากตามนะครับเดี๋ยวแซวทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม เจ็ดร้อยสิบห้า เริ่มมาแล้วครับกำไรเริ่มมาแล้ว ดูดิซามูไรลงไม่พักอย่างนี้สวยแน่ถ้าวายหนึ่งสองสามสี่สวย มา ดอกนี้แตกฮะ งามงามครับผมพันกว่าบาทพันห้าไป พันสี่ครับ สวยๆเลยครับผมกับนินจาซามูไร ยี่สิบสี่ไม้สุดท้าย อึ๊บขอ scatter รอบหนึ่งได้มุ้ย มาครับ scatter รอบหนึ่งมาแล้วครับผมน้ำเงินสองแดงหนึ่งครับ เอาว่ะไปดู feature กันดีกว่า โอ้ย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 อย่างนี้ต้องมีฟิวชั่นนะ เปิดมาคูณห้าสวยๆให้หน่อยโอ้โหยังไม่สุดเท่าไหร่นะนินจา ต่อไปนินจาต่อฮะ แล้วโค้ดมาแล้วครับผม สำหรับใครที่เห็นโค้ดนะครับผมนำไปกรอกรับได้เลยนะครับผมห้าสิบเครดิตฟรี ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับแจกกันง่ายๆฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมรอตามใหม่ในคลิปหน้าได้เลยครับ ไปครับฟิวชั่นหน่อยครับนินจาซามูไรรวมร่างกันแล้วดอกนี้เปิดออกมาเป็นคูณเท่าไหร่ สวย สวยวายขออีกสาม เปิดมาเป็นคูณสาม โอเคครับดอกนี้คูณสามครับผมพันแปด พันแปดเจ็ดสิบห้างามงามครับ ไปนินจาต่อขอขอฟิวชั่นอีกรอบหนึ่งได้ปะ ขอฟิวชั่นอีกรอบหนึ่ง ไป เหลือสามไม้แล้วนะฟิวชั่นให้ไหม คูณห้าครับผมขอหวานเจี๊ยบโมเยลนะดอกนี้โอ้โหสวยอยู่ สี่ร้อยสามสิบแปดพกห้าร้อยนะครับผมกำไรเรามาหนักจัดตอนนี้ วายฟันไป ยังไม่ค่อยสวยนะลายนี้ เอาว่ะหกพันเก้าแล้วว่ะ ไปครับ ไม้สุดท้ายนี่คือรวมร่างแน่เลยว่ะกูว่า ไปฮะ ยังครับ แล้วเคมายังไม่สวยอะไม้นี้ ฟิวชั่นไหม ยัง ยังอีกเหรอ คูณห้าไปสวยๆครับ ดอกนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เอาว่ะ กำไร เจ็ดพัน แล้วครับ ฟิวชั่นไม้สุดท้ายพายุเข้า ของแท้มีเห็น วาย สอง หนึ่ง อุ้ยสวย อย่างนี้สวยนะ สาม โอ้โห หนึ่ง สอง สาม คูณห้าไป คูณสามฮะ ตัวแพง สวยงามครับ เรียบร้อยครับผม สี่พันห้าร้อย แตกฮะ สำหรับนินจาซามูไร โอ้พกห้าร้อยกับ หมื่นสองพัน โอเคครับผม สำหรับวันนี้แซมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับใครที่อยากตามเดี๋ยวแซมทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากถอนระบบออโต้รองรับ TrueMoney Wallet เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนครับ บ๊ายบายครับ